ทุกคนฮะและตอนนี้ผมอยู่ที่พื้นที่น้ำท่วมของอำเภอแม่สายนะฮะ โอ้ยด้านหน้านี่คือท่วมหนักเลยนะทุกคน นะฮะ โอ้ยน้ำยังไม่ลดเลยฮะทุกคน อืมน้ำเยอะอยู่นะเนี่ย ขึ้นเยอะมาก อันนี้รถกู้ภัยกำลังเข้ามาช่วยนะทุกคน แม่น่าน่าจะเป็นครั้งประวัติศาสตร์เลยนะที่น้ำ เยอะขนาดนี้นะ โอ้ทุกคน ดูบ้านเรือนตรงนี้ โอ้ยมีช่องเจ็บนะทุกคนเนี่ยฮะรถตรงนี้เป็นรถที่หนีน้ำไม่ทันนะทุกคนนะ จอด อยู่ตรงนี้เลยแล้วก็มีขี้โคลนขี้อะไรนะไปเดี๋ยวเราเดินไปตรงหน้านิดหนึ่งแสงอาจจะมืดหน่อยนะทุกคน พอดีไม่ได้เอาไฟมานะแล้วก็วันนี้ผ่านเข้ามาที่อำเภอแม่สายเลยอยากให้ทุกคนดูเห็นบรรยากาศน้ำท่วม โอ้ยอันนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โห ทุกคนดูด้านหน้าดูตรงนั้นฮะ ไม่เหลือเลย
ยังค่ะด้วยนาลาน
ด้านหน้านี่เลยฮะ น้ำไหลแรงอยู่ฮะทุกคนด้านหน้าตรงนี้ ถือว่าไหลแรงอยู่ฮะที่ผมลงฮะคือน้ำเริ่มลดระดับแล้ว ด้านหน้าของเราเป็นท็อปนิวนะทุกคนท็อปนิวกำลังรายงานข่าวสถานการณ์ตอนนี้ไปเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนี้เดี๋ยวเราเดินข้ามไปตรงนั้นก่อน โอ้น้ำไหลแรงมากด้านหน้าเราหน้าโรงพักนะทุกคน นะครับ
เจ้า
อ่าระดับน้ำตรงนี้ถือว่าลดอย่างตรงนี้
อันนี้
อันนี้ลด
รถอยู่นะคะ
ลดแล้ว
ค่ะ
แล้วก็วันวันไอ้วันไหนที่ท่วมเยอะนะอ่าเมื่ออ่าเมื่อวานท่วมเยอะ
เมื่อวานค่ะเมื่อวานตอนเย็นนะคะ
ตอนเย็นท่วมถึงไหน
ค่ะ อ่าท่วมหมดเลยค่ะเพราะว่า
ไม่ไม่ไอระดับน้ำสูงสูง อ๋อสูงโอ้โห ถือว่าถือว่าแก้ปัญหาน้ำเร็วนะน้ำลดเยอะมาก
ค่ะ เพราะว่าน้องเขาอยู่ซันไซพระพี่น้องก็ยังติ๊กปั้มได้เจอมาเร็วเนี่ย
ฮะปิดบ้านยังไม่ได้กลับบ้านยังไม่ได้
ยังไม่ได้เลยค่ะยังเลยค่ะเมื่อเช้าเนี่ยจะไปทั้งน้องสีเจงก็ยังไปไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าน้ำมันแรงเกินอ่ะ
แล้วแล้วแล้วตอนนี้ไปอยู่ไปอาศัยอยู่
ตอน ตอนนี้ไปอยู่บ้านญาติอยู่อะค่ะ
เอาอยู่บ้านญาติอยู่โอ้โหน้ำน้ำน้ำมันมาเร็วไหมเราได้ทันตั้งตัวอะไรนี้ไหม
ค่ะ ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยค่ะภายในห้านาทีเนี่ยถึงกลางคาเลยอ่ะ
ฮะ ภายในห้านาที
ถึงกลางคาเลยค่ะ
โอ้โหระดับเอวเลยนะทุกคน โอ้โห
สันทรายพระฮีค่ะมันติดกับสะพานซองอ่ะ
ฮะ
ค่ะ
โอ้น้ำเยอะเลย วันวันนี้น่าจะลดลงเรื่อยๆอ่า
วันนี้น่าจะลดลงได้ค่ะแต่ว่ามันก็ยังไปไม่ได้
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมจะไปด้านหน้าก่อนโอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปด้านหน้านะแม่เราเดินผ่านกล้องท็อปนิวดีไหมจะได้เห็นช่อง YouTube เรา เดี๋ยวผม ไป นะทุกคน ช่องอะไรครับเนี่ย นี่คือระดับน้ำวันนี้นะทุกคนดูรถบางคันยังไม่ได้ออกเลยยังติดอยู่ที่เดิมเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมรีบๆเดินฝ่ากระแสน้ำไปก่อนเพราะรถด้านหลังรู้สึกจะ เลี้ยวแล้ว โอ้โหทุกคนดูตรงนี้ แล้วที่ผมเหยียบเนี่ยเป็นขี้โคลนด้วยนะ เป็นไงบ้างครับสถานการณ์น้ำ ไม่เขินกล้อง โอ้โหด้านหน้าที่โคลนเยอะมากแป๊บหนึ่ง รถ โอ้โหตรงนั้นโคลนเยอะเลยนะ ใช่ครับเป็นเลนหมดเลย นี้ทางไปพม่านะฮะไปด้านหน้าแต่น่าจะไปไม่ได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมต้อง เดี๋ยวรองเท้าผมจะติดขี้เลนแป๊บหนึ่งไม่ได้มันคือทรัพยากรของผมเดี๋ยวขับรถกลับบ้านไม่ได้ โอ้ยระวังเศษเหล็กนะเนี่ยผมถ้าผมถอดรองเท้าเนี่ยเศษเศษเหล็กอันตรายมากดูทุกคนดูเศษสังกะสีเศษอะไรสิเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูที่ตรงไอ้หน้าด่านนะฮะ โอ้ นี่เพจไอ้อันนี้เพจอีจันนะทุกคนคุณดำเพจอีจันของเราอาปิอัมอาหมีเที่ยวจอมป่วน ขอทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะผมจะพยายามไม่ตกม่งตรงนี้ถ้าตกม่งตรงนี้ผมน่าจะอุ๊ยทุกคนดูของด้านหน้าของชาวบ้านสิ โอ้โหทุกคนดูรถ ทุกคนคิดดูว่ามาแรงแค่ไหนอ่ะ โอ้สถานการณ์ตอนนี้ รถโอ้โหรถชนรถเลย โอ้โหน้ำมาแรงมาก มาแรงขนาดนี้ โอ้โห นะฮะอันตรายจริงๆทุกคนดูเศษหลังคาบ้าน เคสโทรศัพท์ของใครครับเนี่ย อุ้ยใครเอาสาวมานอนไว้ตรงนี้เนี่ย ทุกคนดู นะฮะร้านโอ้โหร้านไปหมดเลย ขนมขนมของซื้อของขายว้าย ช่วยด้วยมีผู้เสียชีวิตอยู่ตรงนี้ อะไรครับเนี่ยเอามานอน ตรงนี้นะ ตรงกลางลึกไม่ลึกฮะสังเกตที่คุณลุงนะทุกคนคุณลุงเดินมาตรงนั้นดูฮะ โอ้ย โอ้โหทุกคน ตรงนี้น้ำไหลแรง ตรงนี้น้ำไหลแรงไหลเชี่ยวกราก โอ้โหทุกคนดูนะฮะของชาวบ้าน แหลกลาน แหลกลานไปหมดเลย เสียหายเยอะมากมันไม่มีนะทุกคน ทุกๆปีที่น้ำท่วมอ่ะแล้วน้ำจะขึ้นมาที่ตรงแบบเนี้ยคือมันท่วมแค่มันก็ท่วมแค่ตรงตรงตลาดอะทุกคนมันไม่น่าจะท่วมขึ้นมาถึงด้านบนนะผมว่าปีนี้น่าจะเยอะสุดโอ้โหดูตรงนี้เป็นเขื่อนเลยทีเดียว โอ้โห
เสียดายค่ะไม่เหลืออะไรสักอย่างเลย
ใช่ฮะไม่เหลืออะไรสักอย่างเลย
ไม่เหลือเลยค่ะ
ไปหมดฮะ
ไปหมดเลย
คืออันนี้พี่ขายของอยู่ด้านในเหรอ
ขายในใน
โอ้
ในโซนขายอาหารกับข้าวในโรงพักนะคะ
อ๋อขายอาหารตามสั่ง
อาหารตามสั่งก็มีก๋วยเตี๋ยวอะไรก็มีอย่างนี้ค่ะ
ใช่อ๋อครับ
ไปหมดเลยไม่เหลืออะไรแล้ว
คือน้ำมาเร็วไหมฮะ
มาเร็วค่ะ
มาเร็วเลยเหรอ
มาแต่เมื่อวานสิบโมงกลางวัน
สิบโมงกลางวันคือคือคือไม่มีประกาศเต็มตัวอะไรให้เรา
ใช่ มาเลย ก็เขามันก็มาเรื่อยๆอย่างนี้ไม่ไม่นึกว่ามันจะมาเยอะอย่างเงี้ยมันจะขึ้นเยอะอย่างเงี้ย
มันจะขึ้นโอ้โห
แต่ว่ามาน้อยๆก็เออพอว่าเก็บของกันเพราะว่าไม่เคยเห็นใช่ไหมมันมาเยอะอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
ได้พอดีก็เก็บของกันก็ยังพอดีเอาเอาไว้สูงหน่อยก็ยังอันนี้เขาก็คิดว่าเขาพ้นนั่นน่ะเนี่ยเอาไปหมดเลยเนี่ย
ครับ โอ้ ไปหมดเลย
เป็นร้านขนมขนมอ่ะ ดูอันนี้ข้างในสายตรวจนี่ก็พอเก็บไว้ไว้ข้างในก็ไปเลย
เยอะเยอะปีปี
ไม่เหลืออะไรเลย
ปีนี้ถือว่าเยอะที่สุด
เยอะที่สุด
โอเค
ครั้งที่หนึ่งเลย
ครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่ง
ทุกครั้งที่มันท่วมมันก็ไม่มาถึงด้านบนเนาะฮะ
ไม่มาไม่มา
โอ้
มันจะมันจะมาช่วงที่นะที่ขายนมจอยนั่นก็ออกมานะตลาดขายนมจอยนั่นออกมา
ครับ ครับ
มันจะมีที่นั่นออกมา ก็ที่นั่นเราปิดได้ก็จะไม่เข้ามาเพราะที่นั่นมันปิดไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม แล้ว โอ้แล้วแล้วตอนนี้ตลาดด้านล่างตรงนั้นก็คือเห็นแค่หลังคา
อืม อืมเห็นแค่หลังคาไม่มีเลยอ่ะ
โอ้ย ทุกคน
ไม่มีตลาดไม่มีอะไร
เห็นแค่หลังคาฮะ
เนี่ยไม่เคยเลยไม่เคยเข้าสักทีเลยเนี่ย
ครับ
อยู่กัน ตั้งแต่สี่ห้าสิบปีห้าหกสิบปีมาก็ไม่เคยมี
โอ้ ครับผม
ไม่เคยเข้ามาเลย
ครับครับครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมขอไปดูด้านหน้า
ค่ะค่ะไปเลย
ไปนะทุกคนน้ำไหลแรงแบบนี้กลัวรองเท้าปลิวฮะทุกคน <laughs> เยอะมาก
ไปแล้วคน
โอเคครับ
อยากให้
อ่าอ๋อ
ที่มันลงไปที่เกาะทรายเลย
โอ้ไออันไหนครับลงไปทั้งเกาะทราย
พาลงไปตรงนี้เกาะทรายหมดเลย
อุ้ย
เกาะทรายไม่ถึงถึงตอนนี้ถึงชั้นสองแล้ว
มา
เต็มหมดเลยถึงชั้นสองเลย
โอ้ท่วมเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เยอะมาก บางคนอันที่ชั้นหนึ่งนะเขาบินไปอยู่หลังคาก็ไม่พ้น
อุ้ย
เห็นว่าลอยน้ำไปไม่รู้กี่คนนะ
โอ้โหแล้วตอนนี้
แต่ไม่รู้ว่าช่วยได้หรือเปล่า
โอ้อันตรายแล้วเนี่ย อ่าระวังสายไฟนะครับ มาทุกคนสภาพบรรยากาศน้ำท่วมแม่สายนะทุกคน
ศาลเจ้า
อ๋อตรงนี้ศาลเจ้าศาลเจ้าก็ไม่เว้นนะ
ที่ขายกับข้าวคนขายข้าวซอย
ครับ โอ้ร้านกับข้าวก็ไปหมดเลย
เราไปหมดเลยของพี่อ่ะ
ครับ
เป็นถ้วยก๋วยเตี๋ยวเป็นหม้อเป็นอะไรก็ไปหมดเลย
ครับโอ้โหรถที่หนีน้ำไม่ทัน โอ้เสียหายเยอะ
โห คิดว่า คิดว่าลงเยอะแล้วนะ
ครับ
เพราะว่าอันนี้ไม่เห็นเนี่ย
โอ้อ๋อคือคือวันนี้คือน้ำเริ่มลดระดับลงแล้ว
ตรงนี้ไม่เห็น ค่ะค่ะ ลงละลงละ
ครับ
น้ำเติมลง
เห็น โอ้โหไม่เหลือเลย โอ้โห
โอ้ เสียง
อันนี้รถมอเตอร์ไซค์นะทุกคนที่มาเร็ว
มามอเตอร์ไซค์มา มาเร็วนอนมอเตอร์ไซค์
อ่าไม่ ไม่ทันตั้งตัว
เนาะ
รถรถพวกนี้จอดเรียงกันดีๆโดนน้ำพัดมาพังหมด
ครับ โอ้
พังหมดเลย
มาแรง
มาแรงเนาะ
เมื่อคืนผมตีหนึ่งขับฝ่าออกไปเกือบไป
ครับ
เกือบใช่ไหม
โอ้
เกือบไป
ปวนอยู่ก่อน
โอ้โห
เอาไปจอดไว้รอดแล้วรอดแล้ว
ปวนอยู่หน่อยเฮียเนาะปวนอยู่เนาะ
เออเดินชิวเลย
เออมันก็เปิดง่ายๆนะลงลงเนี่ย ทำได้
ถ้าตรงกลางนี่ถือว่าน้ำเยอะอยู่นะทุกคนตอนนี้เราเดินบนเกาะกลาง
เมื่อวาน
ถือว่าน้ำแรง
แรงครับ
เพราะว่าเมื่อคืนมันยังตอนตอนสักเจ็ดโมงอย่างนี้มันยังไม่ท่วมไม่ขึ้นเกาะกลางเลยอ่ะ
มอเตอร์ไซค์ที่จอดหน้าเซเว่นสิบกว่าคันลอยหมดเลย
ครับ โอ้
เนี่ยลอยมาตกอยู่นี่หมดเลยเนี่ย
โอ้
เนี่ยมันลอยมาลงตรงนี้หมดเลย
โอ้โหเนี่ยทุกคนมอเตอร์ไซค์ที่โดนน้ำพัดนะทุกคนจากหน้าเซเว่นนู่นเซเว่นอยู่นู่นนะ มาตรงนี้ ทุกคนนะและทางขึ้นด้านหน้านี่คือทางขึ้นสกายวอล์กดอยเวานะทุกคนนะฮะ ด้านล่างก็ไม่เหลือเลยน้ำน้ำไหลเร็วมาก
เอ้ยเต้ เต้
อืม น้ำคือไหลเร็วจริงๆนะทุกคนเนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์
รถเอาออกมาก่อน เอ้ยบอกเอาออกมายัง
มอเตอร์ไซค์ที่ไม่ทันได้ตั้งตัวกับน้ำเพราะมันมาเร็วทุกคนไม่ทันได้ตั้งตัวเลยแหละนะฮะ ก็ดูฮะ รถมอเตอร์ไซค์ใครบ้างเนี่ย ไปหมดเลย กองกันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะฮะกำลังเร่งช่วยผู้คนนะ อันนี้ทางขึ้นสกายวอล์กนู่น ดอยเวานะทุกคน นี่ดูน้ำไหลเร็วไหมไหลเร็วนะทุกคน ไหลเร็วไหลเร็ว ไหลเร็วมาก ทุกคนดูตรงนี้น้ำเข้าไปในซอย ทุกคนฮะและด้านหลังผมนี้คือสภาพมอเตอร์ไซค์ที่ถูกน้ำพัดนะทุกคนเนี่ยผมก็พยายามเดินมาตรงกลางนะฮะตรงกลางนะเดินได้แต่ตรงเนี้ยน้ำคือเร็วเลยทุกคนที่ดูแล้วน้ำมันไม่ใช่มาระดับนี้นะ คือมันมาสูงอะผมว่ามันมาสูง อ่าเดี๋ยวผมผมผมมองไม่เห็นเพดานน้ำว่ามันมาสูงแค่ไหนนะทุกคนแต่ก็น่าจะประมาณนี้แหละแล้วก็มันมีออกมาจากตรงนั้นนะออกมาจากในร้านขายของอะไรอีกดูดูเชือกนี้ก็ดีดดีดีดดังนะดูรถมอเตอร์ไซค์ทุกคน นะสภาพรถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกน้ำพัด รถคันนี้นะฮะ อะไรยังไงอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าเราต้องเอาไปคงไปเคลมหรือว่าเอาไปอะไรยังไงหรือว่ารับผิดชอบเอง ก็เสียหายเลยนะแรงไม่แรงอะทุกคนดูซ้อนสองอะ ซ้อนสองถือว่าปลอดภัยฮะแต่ซ้อนสามคืออันตราย เนี่ยสภาพซ้อนสอง ผมคิดดูแรง แรงมากแรงมากก็ดูเศษสังกะสีเศษอะไรนะ ดูตรงนี้ก็เป็นขี้เลนขี้โคลนหมดเลย สภาพบ้านตอนนี้ นะฮะซ้อนสอง กลิ่นน้ำมันคงน้ำมันเครื่องนะ กระจุยเลย อือหือ คือว่าทุกคน ไหลพัดมาตรงนี้มาติดอยู่หน้ารถมอเตอร์ไซค์มาติดอยู่หน้ารถยนต์นะครับทุกคน ถ้าที่เราเดินไปด้านหน้าตรงหน้าด่านนะฮะ หน้าด่านนี่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะทุกคน นะน้ำเยอะน้ำเยอะหน้าด่านนะ คือตรงนี้วัยรุ่นตรงนี้คือทำอะไรฮะคือเก็บอะไรเอ่ย คือเก็บอะไรกันนะ เก็บปลาเหรอ เก็บปลาหรือว่าเก็บอะไร เนี่ยอันนี้ก็คือแลนด์มาร์คหน้าด่านนะทุกคน ที่เรายังพอทะเยอทะยานถูๆไถๆขึ้นมาได้นะฮะ
ဒီမှာရနေတော့
อันนี้คือทำอะไรกันนะ อ่าส่วนตรงนี้คือทำอะไรกันเอ่ย เก็บของโอ้อันนี้ของที่ถูกน้ำพัดมาใช่ไหม
သူကပြောတယ်တလုံးမှလည်းမသိဘူး
อืมพอเข้าใจพอเข้าใจ โอ้ยอันอัน
အမမီး စီမယူလား
คือนี้คือเป็นกระสอบใหญ่แบบนี้เลยเหรอ
အဲ့ဒီ ကဟွာ သူတို့မီးစီလား
โอ้โห
မီးတို့သူတို့ပဲကြိုက်ရယူလို့ရတယ်
นี่เป็นน้ำเป็นอะไรนะฮะที่มันไหลมานะฮะทุกคน ตรงนี้น้ำเยอะจริงๆ
အဲ့ဒီကလည်းကောင်းလို့
นะเราไม่สามารถข้ามไปดูฝั่งนู้นได้นะทุกคนเราไม่ได้ทำ บัตรอะไรไว้เดี๋ยวเราจะเดินไปถึงตรงนั้นแล้วก็ไปดูสะพานน้ำตรงนั้น โอ้โหไหลแรงอ่ะทุกคนคือไหลเชี่ยวมาก ไหลแรงจริง ไหลแรงมาก ไหลแรงเลยทีเดียว ดูดู อันนี้ก็คือเก็บของนะเก็บของที่พัดลอยน้ำมานะฮะทุกคน นะ ก็จะมีชาวเมียนมามาดักของไว้แบบนี้นะ เวลามีของอะไรไหลมาทุกคนดูด้านล่างถ้าน้ำมันไหลมาออกตรงเนี้ยแล้วตรงเนี้ยมันเป็นตลาดสายลมจอยอยู่ตรงนั้นนะทุกคนมิดหลังคาเลยแหละแต่เห็นแค่หลังคาแต่ห้องที่เป็นห้องเป็นห้องแบบนั้นน่าจะท่วมหมดเลยฮะทุกคน สภาพตอนนี้ แย่แย่มาก แล้วน้ำที่ไหลมานะทุกคนไม่ใช่น้ำสีใสๆนะเป็นน้ำขุ่นด้วย น้ำที่ผ่านที่โคลนที่เลน ทุกคนดู ดูสภาพมอเตอร์ไซค์คนนี้นะฮะสภาพมอเตอร์ไซค์โอ้โห อวบอาดเลยสภาพทรายก็มา ทรายดินอะไรก็มา มาหมดนะฮะ โอ้โหดูสภาพทุกคน แม่ อันนี้เป็นลานจอดรถอยู่ด้านล่างใช่ไหมก็ไม่เหลือฮะท่วม ท่วมอ่วมเลย นะสภาพรถมอเตอร์ไซค์นะฮะ เดี๋ยวผมลองเดินไปดูด้านหลังตรงนี้นะตรงนี้มันจะเป็นป้ายบอกว่าสุดเขตประเทศไทยอะไรของแม่สายนะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินไปไม่รู้ว่าเราจะเดินไปได้หรือเปล่า เพราะว่าน้ำมันไหลแรงมากเพราะโอ้ได้ได้ได้ผมว่าผมเดินไปได้ผมเดินไปได้ เดี๋ยวถอดรองเท้าแป๊บนึงหรือถ้ามันลอยไปเดี๋ยวผมไม่มีรองเท้ากลับรถ ไอ้ผมผมยาวจริงๆต้องไปตัดซะแล้ว นี่เราเดินไปเราก็ต้องระวังลงระวังเหล็กเดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นนะฮะตรงนั้นมันจะเป็นแม่น้ำ เป็นแม่น้ำสาย ที่ไหลนะทุกคนเป็นแม่น้ำสาย โอ้โหด้านในก็หนักเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เบาเลย นะเราเดินไปเดินไป ดูมันมาทุกคน มาเร็ว มาเร็วมาก ดูจากระดับตรงนี้ถือว่าน้ำเริ่มลดแล้วนะทุกคน เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นขี้โคลนละขี้เลนละ ตรงนี้จะเป็นรั้วที่ปิดกั้นนะทุกคนน้ำมาแรงพุ่งทะลุเข้าสู่ตรงนี้เปิดเลย อือหือ ตรงนี้เราไปได้ไหมเนี่ยเราจะติดขี้เลนนะ เราจะติดขี้โคลนนะโอ้โหขี้โคลนเยอะนะทุกคนตรงเนี้ย ไปไม่ได้นะถ้าไปปุ๊บเนี่ยขี้โคลนถึงขาเลยนะทุกคน ไปดูเรา ตรงนี้กัน โอ้โห โอ้โหอันนี้คือด้านในศุลกากรหรือว่าอะไรนะพื้นเสียหายหมดเลยนะทุกคน นี่ฮะจากน้ำ พัดนะฮะพัดเอาขี้เลนขี้โคลนขึ้นมาด้วยนะทุกคน โอ้โห ไม่เหลือเลย เยอะมาก เป็นทรายเป็นอะไรนะทุกคนตรงนี้นะฮะเป็นทรายเป็นขี้โคลนขี้เลน ทุกคนดู โอ้โหแล้วเราจะไปได้อะไรยังไงครับเนี่ย ตรงเนี้ย ทุกคนดูฮะมันก็มาติดอยู่ตรงนี้หมดนะทุกคน โอ้โห ทุกคนดูตรงนี้ฮะดูหลังร้านฮะ ไปหมดแล้วฮะหลังร้าน โอ้โห เยอะมากตรงนี้ขี้โคลน <laughs> นั่นคือป้ายตลาดสายลมจอยนะทุกคน ดูฮะน้ำมันมาด้านหลังทุกคน ดูผ่านช่องประตูนี้ดู ดูนะทุกคนของ เข้าของมาจุงกันอยู่มาจุกกันอยู่ตรงนี้นะ นี่ ใช่หมดเลยนะฮะ
ไม่ได้อะไรค่ะไปดูกลางลานกลางสะพานมาเองค่ะ ไม่เคยเห็นก็อยากมาดูเพราะว่าตอนนี้น้ำมันลดลงหน่อยนี่แขกนะ ระวังนะคะข้างล่างกลัวมือกลัวเสร็จแก้ว
ภาพของตอนนี้อุ้มหมวก หมวก
อันนี้เป็นอะไร
เป็นสาระเป็นอะไรของ
เป็นปลาหมึกใช่ไหม เป็นปลาหมึกอะไรก็ไม่รู้
ครับนะทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปด้านหน้าตรงนั้นนะตรงนี้เราอยู่ฝั่งไทยถ้าเราข้ามประตูรั้วนั้นไปก็จะเป็นฝั่งประเทศเมียนมานะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดู ไอ้น้ำตรงนั้นกันว่าเป็นไงบ้างนะฮะ โอ้โหทุกคนดู ของมาเกาะติดกระจุกกันอยู่ตรงนี้ ด้านหลังคือตรงนี้อ่าตรงนี้คือตลาดสายลมจอยนะทุกคนเนี่ยดู น้ำมาโอ้เยอะมาก เห็นแต่หลังคานิดเดียวทุกคนเนี่ย โอ้โหดูน้ำไหลแล้วคิดสภาพว่าของด้านในนี่คือไม่เหลือทุกคน น้ำมาแรงมาเร็วมาก ดีนะที่ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วฝนไม่ตกมาอีกนะทุกคนถ้าฝนตกมาอีกคิดว่าน้ำน่าจะเยอะกว่านี้ ตอนนี้เราก็ปีนข้ามมาแล้วนะปีนข้ามรั้วด้านในมาโอ้ที่คนดูดมากที่เลนดูดมากทุกคนดูฮะด้านหน้านั้นเป็นชาวเมียนมานะที่กำลัง อ่าเก็บของเก็บอะไรนะ ดูสภาพตรงนี้ทุกคนโอ้โหเนี่ยเร็วไม่เร็วทุกคนดูสภาพรั้ว รั้วเหล็กตรงนี้ ไปหมดเลยแล้วหมวก หมวกคาร์บอยก็ไปนะฮะ หมวกคาร์บอยก็ไปดูสภาพเหล็กตรงนี้ไปหมดแล้ว นะโอ้โหน้ำเร็วมากเร็วและแรงด้วย หลังคาไปหมดนะทุกคน นี่ไม่ใช้กล้องใหญ่เหรอครับ
โอ้ไม่
ก <laughs> ล้องใหญ่เหมือนด้านนอก
กล้องใหญ่อันตราย
อ๋อ มันอันตรายนี่คือยังไงครับถ้ามันโดนฝนอะไรแบบอ๋อ
ใช่ใช่ ผม
ครับ นะทุกคนด้านหน้านี่เป็นชาวเมียนมานะทุกคนที่เก็บ ของเก็บอะไร อือหือ เนี่ยทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นสะพาน ข้ามน้ำนะทุกคน ดูว่าเศษขยะเศษอะไรมากระจุกอยู่ตรงนี้แล้วก็มีชาวเมียนมานะที่มาเก็บของเก็บอะไรนะที่ยังพอจะใช้ได้นะฮะ โอ้โห แรง น้ำแรงเลยทีเดียว นะของทุกอย่างโอ้ยนี่เราข้ามพรมแดนแล้วนะผมขออนุญาตข้ามไปถ่ายนะฮะ ตอนนี้เราข้ามมาที่ประเทศเมียนมาแล้วนะทุกคน เราข้ามได้ใช่ไหม นะตอนนี้ผมมาอยู่ฝั่งประเทศเมียนมา ดูของนะทุกคน ส่วนนี้เป็นขี้โคลนขี้ทรายขี้ทรายอะไรนะ อือหือ อุ้ย ติดเดี๋ยวแป๊บ ทุกคนดูสภาพน้ำตรงนี้นะตอนนี้ผมอยู่ด้านบนสะพานนะทุกคน อยู่ด้านบนสะพานทุกคนดูสภาพน้ำตอนนี้ แล้วตรงเนี้ยเป็นเศษไม้เศษอะไรเศษของอะไรฮะ พวกตู้ยงตู้เย็นขวดน้ำขวดอะไรฮะมันก็จะมากระจุกกันอยู่ตรงใต้สะพานตรงนี้นะทุกคน แล้วฝั่งเมียนมาก็ไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนไม่ต่างกับเราก็คือท่วมเหมือนกันนะด้านหน้าตรงวงเวียนตรงนั้นผมจะไม่เดินไปนะผมจะตรงแค่ฝั่งไทยเรา ตรงนี้คร่าวๆนะ ด้านหลังคือพี่นักข่าวไทยรัฐนะ เดี๋ยวผมถอดเกิบดีกว่าเพราะว่าขี้โคลน ขี้โคลนมันติดเกิบนะฮะเอ้ยอย่าดูดสิแป๊บนึง มันดูดรองเท้าผม เอ้ยเอ้ยผมบังตา วิเปื้อนหมดแล้วเสื้อ อืม มันก็เป็นของเป็นอะไรนะทุกคน น้ำมาเร็วและแรงมากทุกคน อยู่ใต้สะพานตรงนี้ แล้วน้ำกับสะพานก็มากระจุกอะไรอยู่ตรงนี้นะทุกคน ไม่เหลือฮะสภาพตรงนี้ ดูฮะหลังคา โอ้โห เนี่ยคือสภาพน้ำนะทุกคนท่วมเข้าบ้านหมดนะตรงสะพานข้ามไปฝั่งประเทศเมียนมานะทุกคน ที่คุณป้าเขาพูดเมื่อกี้อ่าว่าชั้นสองอ่ะไม่เหลืออะไรนะไม้ ไม้ลุงขนลุงขนอะไรสักอย่างอ่ะทุกคนดู นะ จะเหลือได้ไงฮะชั้นสองไปหมดแล้วฮะชั้นสองชั้นสาม บางคนก็อยู่ชั้นบนนะแล้วของชั้นล่างเนี่ยคือเสียหายหมดเก็บไม่ทันนะฮะ แล้วบางคนเนี่ยก็คือปีนป่ายขึ้นไปอยู่บนหลังคาบนอะไรทุกคนดูถ้าบ้านใครที่เป็นบ้านที่ไม่ได้ไปสองชั้นเนี่ยคือว่าน่าจะ ไม่ได้อะ โอ้โหดูหม้อดูอะไร เนี่ย ตอนนี้ประตูตรงนั้นปิดนะทุกคน ปิดแล้วเดี๋ยวเราจะข้ามตรงนี้กัน อันนี้ก็ เนี่ย อ่า <laughs> อุ้ยอะไรมันจะง่ายได้ขนาดนี้ครับเนี่ย โอ้โหดูของนะทุกคนของที่เก็บมาได้ ดูขี้โคลนขี้เลนนะมาติดอยู่ตรงนี้หมดนะทุกคน แม่ สภาพตรงนี้ไม่เหลือทุกคนเสียหายยับเยินเลยสภาพหน้าด่าน ส่วนตรงนี้สามสองหนึ่งส่วนตรงหน้าผมตรงนี้นะกำลังตั้งด่านกันเก็บของเก็บ แบรนด์นะเก็บของแบรนด์ลิซซี่ หยอกเขาหยอกเขาเก็บของ ของที่ขายเหลือเยอะ มากับน้ำจับกระแสน้ำจับอะไรนะทุกคนนะชาวเมียนมาก็ที่อยู่แถวนี้นะผู้คนที่อยู่แถวนี้ก็ตั้งด่านกันเก็บของที่ลอยมากับน้ำนะฮะ เพราะว่ามันลอยมากับน้ำก็เสียหายเยอะเลยนะบางคนเผลอๆได้สร้อยนะฮะ สร้อยที่ขายแผงที่ขายอยู่หน้าร้าน ที่เป็นทองอะไรนะทอง ทองสร้อยทองปลอมอะไรนะบางคนก็ดักเก็บได้นะ ตอนนี้เราก็ออกจากหน้าด่านตรงนั้นมาแล้วนะทุกคนตอนนี้เราจะข้ามกลับไปที่รถมอเตอร์ไซค์ของเราแล้วก็ไปที่ตรงที่กำลังเร่งช่วยเหลือภัยน้ำท่วมของหมู่บ้านนะที่น้ำมันไหลทะลักเข้าไปนะเดี๋ยวเราจะไปดูตรงหน้านู้น น้ำมันแรงนะทุกคนครับจะมาเนี่ยต้องเดินถือเชือกฮะ สาวๆเชือกมานะทุกคนนะฮะ โอ้โหน้ำแรงแล้วมันเชี่ยวด้วยอ่ะทุกคนนะฮะ เราจะดูฮะขนาดถือเชือกยังไม่ยังต้านแรงน้ำไม่ไหวทุกคนแต่ตรงนี้มันเป็นเนินที่มันไหลลงด้วยแล้วน้ำก็แรงแล้วบวกกับที่มันมามันก็แรงอยู่แล้ว นี่ครับทุกคนตรงนี้นะฮะคือหมู่บ้านอะไรสักหมู่บ้านหนึ่งนะทุกคนอยู่ในซอยตรงนี้นะน้ำท่วมมิดหลังคามิดชั้นหนึ่ง รถก็จอดอยู่หน้าบ้าน ไม่รอดฮะ อันนี้จะเป็นรถทีมกู้ภัยนะที่แจกน้ำแจกอาหารนะทุกคน ช่วยรับน้ำรับอาหารนะฮะ ดูฮะ ตอนนี้ มีนักคงนักข่าวมีกล้องกบกล้องโปซะด้วยสิ ตัวละเป็นแสนเลยนะฮะตอนนี้สภาพนี้ทีมข่าวจะเข้าไปตรงนี้นะจะเข้าไปด้านในนะทุกคน ด้านในทุกคนจะดูรถคันนี้นะ ถ้ารถคันนี้เข้าไปด้านในเดี๋ยวทุกคนดูรถฮะรถจะเหลือไหม นะน่าจะได้อยู่แต่มันยกสูงฮะเพราะมันเป็นรถยกสูง ซอยที่น้ำท่วมที่ผมบอกเมื่อกี้ โอ้โห นี่ฮะทุกคนเดินด้านล่างมันเดินชิวได้นะทุกคนเนี้ยไม่แรงนะเดินด้านบนมันแรงแต่เดินด้านล่างชิวๆเลย ดู ตอนนี้เราจะเดินกลับไปที่รถเราฮะจอดนู่นนะฮะ นี่ฮะทุกคนจอดขวางทางเลย นะทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินอยู่หน้าโรงพักนะกำลังจะเดินไปที่รถนะทุกคนเนี่ยหมู่เรายูทูบเบอร์เยอะเลยอ่ะทุกคนดูซิเนี่ยแต่ละคนนะยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายดูซิเนี่ยเรายูทูบเบอร์เยอะมากตรงนี้ นะไป นะสภาพอยู่ที่หน้าโรงพักแม่สายนะทุกคนนะเราเดินข้ามน้ำไปก่อน น้ำมีสีขุ่นด้วยฮะ พัดที่เลนที่โคลนมาด้วย
ทีมช่องเจ็ด เอ้าใช่
ขอไปหน่อยครับ
ถามว่าเก่งไหมก็เก่งนะ
อ๋อ
ใช่ประมาท
ฝากดูประตูบ้าน นะทุกคนตอนนี้น่าจะอ่าคุณพี่ครับ อ่าด้านด้านด้านหน้านี่คืออะไรครับ
ด้าน
ไอ้ที่เรือ
เป็นเป็นเรือครับเป็นเรือ
เรือแล้วมีคนติดอะไรด้านในครับ
เออไม่น่ามีนะแต่ว่าที่เห็นเป็นน้ำเชี่ยวๆเป็นสะพานนะ
ไม่น่ามี ครับอ๋อเป็นสะพาน
เป็นเป็นสะพานแล้วก็น้ำอ่ะน้ำน้ำน้ำหลักอ่ะจะจะขวางทางเนี้ย
ครับ ครับ
อ่า
แล้วเรือคือ
เรือนี่น่าจะติดที่เอ่อ ทางเดินนะทางเดินข้างสะพานตรงตรงสะพาน
อื ม
ค้างอยู่ตรงนั้น
ค้างอยู่ตรงนั้น น้ำมาแรงครับ ครับทุกคนนะด้านหน้านี่คือเรือนะทุกคนแต่กล้องผมน่าจะไม่เห็น
พูดถึงน้ำมันลงมามากแล้วนะประมาณหกสิบเจ็ดสิบเซนแล้วฮะ
นะนี่คือทีมกู้ภัยแล้วทุกคนที่กำลัง ช่วยเหลือ นี้เราอยู่มุมไกลๆเห็นนะทุกคนด้านในตรงนั้นกำลังช่วยเหลือเรือนะเรือที่ไปขวางลำน้ำแล้วก็ถูกน้ำพัดปั๊บ เข้าติดกับ ขอบสะพานนะทุกคน นะฮะ ด้านบนตอนนี้น้ำก็เริ่มลดหมดแล้วนะฮะก็จะเหลือแค่ตรงที่หน้าด่านแล้วมันก็จะไหลลงเข้าหมู่บ้านตรงนี้โอ้โห น้ำแรงมาก โอเคครับทุกคนทั้งหมดนี้ก็คือภาพบรรยากาศน้ำท่วมของอำเภอแม่สายนะทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube หมีเที่ยวจอมป่วนแล้วก็แฟนเพจหมีเที่ยวจอมป่วนแล้วก็ TikTok หมีเที่ยวจอมป่วนไว้ด้วยนะฮะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าฮะ น้ำเยอะจริงๆน่าสงสารมาก อันนี้คาดว่าน่าจะเป็นขบวนรถผู้ว่านะทุกคน ที่กำลังจะฝ่า ฝ่าขี้เลนไปแล้วทุกคน นะ โอ้ขบวนยาวเหยียดเลยฝ่ายปกครอง นะที่จะฝ่าไปที่หน้าด่านนะทุกคน